สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็มีข่าวดีมาฝากกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เป็น น้องๆที่เป็นนักศึกษานะครับ แล้วก็เรียนจบแล้วนะครับ ต้องการจะหางาน วันนี้งานราชการในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขารับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการนะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาที่ไม่ใช่ตำแหน่งครูนะครับ เป็นตำแหน่งประเภทสนับสนุนนะครับในสายงานวิชาการ ในระดับวิชาการปฏิบัติการประเภททั่วไปและระดับปฏิบัติงาน สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีพุทธศักราช 2565 นะครับ เขารับในหลายตำแหน่งในหลายอัตราด้วยกันนะครับ ในตำแหน่งที่จะบรรจุและแต่งตั้งเนี่ยทั้งหมด จำนวน 208 อัตราด้วยกันนะครับ หนึ่งเนี่ยเป็นตำแหน่งประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการนะครับ ตรงนี้จะเป็นในระดับปริญญาตรีจำนวน 143 อัตราด้วยกันนะครับ ตำแหน่งที่1เนี่ยก็คือนักวิชาการเงินและบัญชีจำนวน 13 อัตรา ตำแหน่งที่ 2 นักวิชาการตรวจสอบภายใน 12 อัตรา ตำแหน่งที่ 3 นักวิชาการพัสดุ 15 อัตรา ตำแหน่งที่ 4 นักประชาสัมพันธ์ 3 อัตรา ตำแหน่งที่ 5 นักทรัพยากรบุคคล 30 อัตรา ตำแหน่งที่ 6 นักวิชาการศึกษา 43 อัตรา ตำแหน่งที่ 7 นักวิเคราะห์นโยบายและแผน 19 อัตรา ตำแหน่งที่ 8 นิติกร 8 อัตรา ต่อมา 2 เนี่ยเป็นตำแหน่งประเภททั่วไประดับปฏิบัติงานนะครับ ตำแหน่งที่ 1 รับเจ้าพนักงานธุรการ 65 อัตรานะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับ เราลองมาดูคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งต่างๆ เหล่านี้นะครับ ในตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีเนี่ยจะต้องได้รับวุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นในระดับเดียวกันนะครับ ในสาขาวิชาบัญชี บริหารธุรกิจ หรือวิชาเศรษฐศาสตร์ก็ได้นะครับ ตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบภายในเนี่ย วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชาบัญชี บริหารธุรกิจ วิชาเศรษฐศาสตร์นะครับ ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุก็รับปริญญาตรีนะครับ ใน ทุกสาขาเลยนะครับ ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคล ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนเนี่ยรับปริญญาตรีทุกวุฒิการศึกษาทุกสาขาเลยนะครับวุฒิปริญญาตรีทุกสาขาวิชานะครับ ต่อมา 8 ตำแหน่งนิติกรเนี่ยเป็นวุฒิปริญญาตรีทางด้านนิติศาสตร์นะครับ ต่อมาตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการเนี่ย จะต้องได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือคุณวุฒิอย่างอื่นในทุกสาขาวิชานะครับ การรับสมัครสอบนะครับ คุณผู้ชมสมัครได้นะครับด้วยตนเองผ่านระบบการรับสมัครออนไลน์ที่เว็บไซต์ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ops.jobthaigov.com ตั้งแต่ 27 พฤษภาคม ไปจนถึง 10 มิถุนายน 2564 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ สมัครด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์ได้เลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็กรอกข้อมูลต่างๆนะครับ สำหรับการสอบในครั้งนี้เนี่ยหลักสูตรและวิธีการสอบนะครับไม่จำเป็นต้องสอบผ่านภาคกมาแล้วนะครับ เพราะเขาจะทดสอบทั้งภาคกและภาคขในครั้งเดียวกันเลยนะครับก็คือสอบทั้งภาคความรู้ความสามารถทั่วไปและความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งนะครับความรู้ความสามารถทั่วไป200คะแนนความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งเนี่ย200คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สอบอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมสามารถไป ดูใน รายละเอียดในประกาศนะครับในประกาศของ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับในเรื่องการรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการซึ่งเป็นบุคลากรทางการศึกษาอื่นนะครับไม่ใช่ตำแหน่งครูคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ สำนักอำนวยการสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ